แสดงสิทธิการใช้บัตรโดยสารสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือบัตรผู้สูงอายุ Presenting proof of identity to BTS or operator motorist.
บ้านอยู่ ริมคลอง
Please use of card.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ BTS วุฒากาศนะครับวันนี้ก็จะมาเดินเล่นกันแถวๆนี้นะด้านหน้าของเรานั่นคือวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับอยู่ไม่ได้ไกลนะจากตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกัน ไปฝั่งทางนี้ไปดูบรรยากาศว่าแบบแถวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ วุฒากาศเคยมาครั้งหนึ่งตอนที่แบบมาวัด รู้สึกจะมาวัดนาคปกนะที่เราแบบเคยไปอันนี้เดี๋ยวเราลงฝั่งนี้ตรงประตู4นะครับ ตอนนี้ลงมาด้านล่างกันแล้วนะครับ นี่เลย อ๋อด้านหน้านี่คือเป็นแบบนู่นฝั่งนู้นเป็นป้ายอยู่รถไฟ สถานีรถไฟวุฒากาศ อยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ อ๋อ รถผ่าน นี่ไง นู่นตรงนู้นเป็นสถานีรถไฟเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้ ไปเดินเล่นกันอุ้ย วุฒากาศ22เขตธนบุรีนี่ไงทานข้าว กินเลยไหม พากินข้าว มีแบบข้าวเยอะแยะเลย ก็ไปกินข้าวกันเลยคือลงรถไฟฟ้ามาปุ๊บกินข้าวก่อนเลยเพื่อนทุกคน เนี่ยมีข้าวเยอะแยะเลยอ่ะ ในตอนนี้เราก็คือเข้ามาลงจากรถไฟฟ้าปุ๊บยังไม่ทำอะไรทุกคนมากินข้าวก่อนนี่มากินข้าวขาหมู น่ากินมาก ข้าวขาหมูแล้วก็ร้านน้ำอันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านที่อยู่แบบตรงทางขึ้นรถไฟฟ้าเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศมีน้ำปั่นมีอะไรอย่างงี้ด้วย ไม่เคยมาเลย นี่เป็นครั้งแรกที่มา นู่น เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ เดินเล่นๆกัน บรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ หลังจากกินข้าวขาหมูกันเรียบร้อยอุ้ยทุเรียนอุ้ยโลละ80 บาทเอ้ยไม่ใช่180 <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปจริงๆอ่ะมีรถมันมีรถสาย111นะครับเข้าไปด้านในได้แล้วก็มีรถกระป๋อน้อยนะสีเขียวเข้าไปได้แต่ว่าเรามีแบบรถหลายอย่างมากที่เข้าไปได้เราเลือกที่จะเดิน <laughs> มีทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ไม่เหนื่อยแต่เราเลือกที่จะเดิน โอ้ บรรยากาศ โอ้ยวันนี้แล้ววันนี้คือแบบว่า ได้ใจมากเพราะว่าวันนี้ ฟ้าแบบสว่างอยู่แต่ว่าฝนไม่ มันอึมครึมเอ้ยตรงนั้นเหมือนเป็นวัดอะไรสักอย่างหนึ่งเลย อ๋อปั๊มน้ำมัน เนี่ยมีรถสาย1101ตรงนี้ปั๊มน้ำมันจากรถไฟฟ้าไป เดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราจะไปวัดนางนองนะก็จะระยะทางประมาณ 1.4 ถึง 1.5 นี่ไงรถกระป๋อสีเขียว เราจะเดินประมาณ 1.4 ถึง 1.5 กิโลเมตรประมาณโลครึ่งนะฮะ เพื่อที่จะเดินไปวัดนางนองแต่ว่าแบบอยากเดินเล่นไง มันน่าจะแบบให้ความ สนุกมากกว่าในการที่จะนั่งรถไป โอ้โหแบบเป็นธรรมชาติมาก โอ้บรรยากาศดีมากเลยทุกคนมันน่าเดินเข้าไปเล่นจริงๆเนาะนุ่น เดินเข้าไปแบบชุมชนนะ ตามสไตล์ Sunny on Tour อยู่แล้วเนาะ สะพานวุฒากาศ1อันนี้บรรยากาศ นี่คือของต้นไทรนะฮะเนี่ย ของต้นไทร อ๋อเดี๋ยวเราก็จะถึง จุดจอดรถไฟของต้นไทรแล้วนี่โอ้ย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  มีทุเรียนเยอะเชียว แต่ว่า ทุเรียนแถวนี้ยังราคา โลละ180อยู่ มีโซนของกิน อ๋อบะหมี่ เนี่ยจากรถไฟฟ้าทุกคนนั่งรถเมล์สาย101เนี่ยเข้าไปได้เลย วัดนางนอง อยู่ตรงไหนอะ จุดจอดรถไฟอยู่ตรงไหนไม่รู้ มันน่าจะอยู่ใกล้ๆกับ ที่นี้ปะ เนี่ยจุดจอดรถไฟของต้นไทรอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระอะไรก่อนเพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยววัดปิด <laughs> เดี๋ยวมัวแต่ลีลาลีลาเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะฮะเดี๋ยว ตอนขาไปเราเดินฝั่งนี้ขากลับเดี๋ยวเราเดินอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบพาไปเดินเล่น จุดจอดรถไฟ ถ้าเราไม่นั่งรถเมล์กลับนะ ต้องพูดไว้ก่อนว่าถ้า เราไม่นั่งรถเมล์กลับ เราจะพาไปดูแต่ถ้าเรานั่งรถเมล์กลับก็แล้วเลย วิ มีซาลาเปาด้วย ซาลาเปาด้วยน่ากินจังเลย <laughs> มีซาลาเปาด้วยน่ากินจังเลย นี่คือยังเดินกันอยู่นะ <laughs> โลครึ่งอ่ะจากรถไฟฟ้า ไปวัด บรรยากาศก็จะแบบ ชิลๆบรรยากาศก็ดีอยู่นะ คือเรา ส่วนมากอะตรงไหนที่เรายังไม่เคยไปเวลาเราเดินมันก็จะชอบนะมันก็จะแบบว่าแปลกใหม่ดูสนุกดีอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดิน มีไข่อะไรอ่ะ อ๋อส้ม ส่วนมากก็จะเป็นแบบร้านข้าวนะพวกก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยนะทุกคน เป็นร้านพวกร้านโบราณเนาะ เป็นแถวนี้เป็นตึกโบราณโบราณหน่อย นี่มีแบบว่ากับข้าวก็มี โอ้ตอนนี้กำลังจะถึงแล้วทุกคนใกล้วัด โอ้ยมีคาเฟ่ด้วยตอนนั้นนะคาเฟ่นก นี่ปะนี่ไง วัดหนังวัดหนังเลี้ยวขวาเข้าไปด้านใน อ๋อวัดหนังต้องไปด้านนู้น เข้าไปด้านในนู้นเลยเดี๋ยวเราค่อยไปตอนสุดท้าย เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน เพราะว่า เราจะไป เดินเล่น นี่มีคาเฟ่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยมานั่งเล่นๆ โรงเรียนวัดนางนองนี่เดี๋ยวเราจะแบบ เข้าไปในวัดนางนองก่อนทุกคน ถึงวัดนางนองแล้วนะครับ อยู่ที่ธนบุรี วัดนางนองวัดนางนองไปไหว้พระดีกว่า เฮ้ย อ๋อประตูทางนู้น โหสวยนะ ดูยิ่งใหญ่ดูอลังการ ฝั่งตรงข้ามวัดก็ นี่เลย วัดนางนองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปหานั่งเล่นร้าน ของกิน